สวัสดีครับทุกคนกลับมาเจอกันอีกครั้งกับ Young Journey ครับผม วันนี้พวกเราจะมาพูดกันเรื่อง Journaling นะครับ การเขียน Journal อะไรคือ ห้า เหตุผลที่ทุกคนควรจะเขียนบันทึกแล้วก็เริ่ม Journaling กัน ซึ่ง Journaling หรือการเขียนบันทึกอาจจะดูเป็นอะไรที่ง่ายๆ เป็นเรื่องธรรมดานะครับ ใครๆก็คิดว่าอาจจะไม่ได้มีประโยชน์อะไรมาก แต่จริงๆแล้วเราจะมาแชร์กันวันนี้ว่าการเขียน Journaling ให้ประโยชน์อะไรต่อเราได้บ้างนะครับทำงานอะไรอาชีพอะไรไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่นะครับ มันเป็นเครื่องมือที่จะช่วยวางแผนแล้วก็ผลักดันชีวิตของเราไปในทางบวกได้หลายๆด้านเลย
อืม
เริ่มที่ข้อแรกเลยครับก้อยคืออะไรครับผม
ค่ะเออข้อแรกเนี่ยก็คือทำให้เราเนี่ยเอ่อรู้จักตัวเองมากยิ่งขึ้นเนอะหรือว่าเป็น self awareness นะคะการเขียน journal เนี่ยมันเป็นเหมือนพื้นที่ปลอดภัยของเราอะค่ะเออว่าเป็นสมุดบันทึกส่วนตัวว่าเราเนี่ยมีความคิดอะไรรู้สึกยังไงทำไมเราถึงรู้สึกอันนั้นนะคะแล้วพอเราเข้าใจตัวเองมากยิ่งขึ้นเนี่ยเราก็จะสามารถจัดการกับความรู้สึกของเราได้ดียิ่งขึ้นด้วยค่ะ
ข้อที่สองก็คือว่ามันเป็นเครื่องมือในการช่วยบรรเทาความเครียดนะครับในการ manage stress ของเรานั่นเอง หลายๆคนเนี่ยในชีวิตประจำวันในการทำงานในการเรียนเราอาจจะเจอปัญหาอุปสรรคหรือว่ามีอะไรที่ทำให้เรารู้สึกกังวลหงุดหงิดโมโห แต่บางทีเนี่ยเราไม่รู้ตัวเลยด้วยซ้ำว่าเรารู้สึกแบบนี้อยู่ เพราะว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นมากในชีวิตประจำวันเราพบปะผู้คนมากมาย
อืม
การที่เราให้เวลากับตัวเองนะครับใช้เวลาในการเขียนออกมาเขียนความรู้สึกอ่าเล่าเสียงที่เกิดขึ้นนะครับมันจะช่วยเราได้เยอะเลยในการลดผลกระทบความเครียดช่วยทำให้เราเนี่ยมีสุขภาพจิตสุขภาพใจมี mental health ที่ดีขึ้นนะครับ
ใช่ค่ะเหมือนสมมติถ้าเอิร์ธบอกว่าวันไหนเครียดมากๆไม่รู้จะไปบ่นให้ใครฟังเนี่ยคือเขียนในลงใน journal เนี่ยก็คือช่วยบรรเทาความเครียดเหมือนเราบ่นให้ตัวเราเองฟังในสมุดเนี่ยก็ช่วยได้เยอะเลย
ถ้าเกิดมีเรื่องอะไรที่เราแบบกังวลหรือเราคิดมันก็จะวนอยู่ในหัวเราเนาะแบบเอ้ยทำไม
ใช่
แต่พอเราเขียนลงปุ๊บเนี่ยมันก็จะทำให้เรารู้สึกโล่ง
อืม ใช่ ทีนี้นอกจากเอ่อที่บอกว่าโล่งแล้วเนี่ยข้อที่สามเนี่ยก็มาต่อเลยก็คือมันเป็นการเพิ่มความคิดสร้างสรรค์ด้วยค่ะเอิร์ธอย่างเช่นเมื่อกี้เอิร์ธบอกว่ามันมีปัญหาอะไรที่เราคิดไม่ออกแก้ไม่ตกเนี่ยเราเขียนลงไปใช่ไหมคะเราจะค่อยๆเห็นว่าแบบเออความจริงแล้วปัญหาเนี้ยมันมีไอเดียในการแก้เนี่ยสามสี่ข้อนะเออปัญหาคล้ายๆกันเนี่ยเราเคยแก้มาแล้วในอดีตเนี่ยมันสามารถเชื่อมโยงมาได้กับปัญหานี้หรือมันมีวิธีการแก้ไขอะไรใหม่ๆพอพูดออกไปเนี่ยมันเหมือนกับแบบมันลอยๆเนอะแต่พอเราเอามาลงใน journal เนี่ยมันก็ค่อยๆเห็นเป็นไอเดียที่ชัดเจนขึ้นเขาก็เลยบอกกันว่าการ journal เนี่ยมันช่วยพัฒนาความคิดสร้างสรรค์ของเราได้ด้วยค่ะ
เป็นการต่อยอดความคิดของตัวเองเนาะพอเราเห็นปุ๊บมันก็จะทำให้เราเนี่ยนึกถึงไอเดียอื่นๆข้อที่สี่นะครับก็คือว่าการเขียน
ใช่ค่ะ
journal เนี่ยเป็นการช่วยให้เราบรรลุเป้าหมายนะครับหรือว่าการตั้งเป้าหมายแล้วก็ทำให้มันสำเร็จได้จริงๆเพราะการที่เราเขียนลงไปแล้วเนี่ยเป็นการ set intention นะครับเป็นการสร้างเป้าหมายให้ชัดเจนแล้วเวลาเขียนลงไปนะมันก็ทำให้สมองเราเนี่ยรู้สึก
อืม
activate นะครับทำให้เรารู้สึกเชื่อมั่นในตัวเองมากขึ้นมันก็จะช่วยให้เราอาจจะสามารถลงรายละเอียดได้เยอะขึ้นนะครับว่าเป้าหมายของเราคืออะไรทำไมเราถึงอยากประสบความสำเร็จทำไมเราอยากได้เป้าหมายนี้แล้วมันจะมีขั้นตอนอะไรบ้างนะครับเราจะต้องทำอะไรบ้างที่จะทำให้ช่วยเราเนี่ยมีแรงจูงใจสามารถเข้าถึงเป้าหมายนี้ได้นะครับก็คือว่า
อืม
break down เป็น step ที่เราจะต้องทำแล้วก็ในแต่ละวันเนี่ยถ้าเกิดว่าเรา ลงมือทำจริงๆ มีการ take action นะครับ เราก็สามารถที่จะบันทึกแล้วก็เล่าความสำเร็จเล็กๆน้อยๆที่เกิดขึ้นในแต่ละวัน หรือถ้าเกิดเราเจออุปสรรคอะไร เราก็สามารถเขียนลงไปได้เป็นการระบาย เป็นการทำโล่งหรือเป็นการหา
อืม ทีนี้มาถึงข้อสุดท้ายเนอะ การ journal เนี่ยมันคือการที่เราช่วยให้เราได้เรียนรู้อะไรต่างๆได้ดีขึ้นด้วยค่ะ อย่างเช่นสมมุติว่าวันนี้เรามีสิ่งอะไรที่เราได้เรียนรู้ แล้วเราลองบันทึกลงไปนะคะ อีกสิบวันข้างหน้าหรือเราบันทึกทุกวันเนี่ยเราจะเริ่มเห็นแล้ว เออ เราได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆ เอ๊ะ เราเคยแก้ปัญหานี้มาแล้วนะ เราก็จะได้เรียนรู้สิ่งที่เราเคยแก้มาแล้วในอดีต สิ่งที่เราเรียนรู้จากข้อผิดพลาดของเรา เออ เมื่อก่อนเนี่ยเราเคยลองคิดมาแล้ว มันมีห้าไอเดียเนี่ยแหละ เราก็จะช่วยให้เราจำได้ดีขึ้น แล้วก็มาปรับใช้ในปัจจุบันได้ดีขึ้นด้วยค่ะ ก็คือเหมือนกับแบบตัว journal เนี่ยมันเป็นเหมือนคู่มือเครื่องมือที่ช่วยให้เราได้พัฒนาการเรียนรู้จากประสบการณ์ของตัวเอง หรือว่าจากไอเดียที่เราเคยมีความคิดเอาไว้เนี่ยช่วยให้เราทำอะไรต่างๆได้ดียิ่งขึ้นด้วย เป็นประโยชน์กับตัวเราเอง
ครับ ครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราได้รับสิ่งต่างๆ จากการเรียนรู้ประจำวันเหมือนเรา passive เนาะพอเราแบบเป็นการรับเข้ามาแต่การที่เราเขียนบันทึกลงไปเนี่ยทำให้เราเนี่ย
อืม
take action แล้วมันก็จะทำให้อย่างที่ก้อยบอกว่าทำให้เรารู้สึกเรียนรู้ได้ดีขึ้นแล้วก็จดจำได้ดี
อืม ค่ะ สรุปเนอะก็คือทำไมเราถึงต้องควรจะเขียน journal เนี่ยมีห้าข้อนะคะ ข้อแรกค่ะ ก็คือทำให้เราเนี่ยเข้าใจตัวเองมากขึ้น รู้จักตัวเองได้ดีขึ้น ข้อที่สอง
อืม
บรรเทาความเครียดเนอะเป็นเครื่องมือในการผ่อนคลายปล่อยความเครียดอะไรในหัวต่างเนี่ยลงมาในบันทึกนะคะ ข้อที่สาม เพิ่มความคิดสร้างสรรค์ เพราะว่ามันจะมีไอเดียอะไรต่างๆออกมาเวลาที่เราเขียนนะคะ ข้อที่สี่ ช่วยให้เราได้บรรลุเป้าหมายด้วย เป้าหมายชัดขึ้น ที่เอิร์ธบอกมีสเต็ปขั้นตอนที่ชัดเจนขึ้นนะคะ ให้ตัวเราเองได้รู้ว่าเป้าหมายคืออะไร ข้อที่ห้าก็คือช่วยให้เราได้เรียนรู้ ช่วยเพิ่มความจำ ความสามารถเรียนรู้จากประสบการณ์ต่างๆ ที่เราเคยผ่านมาแล้วในอดีตได้ด้วยค่ะ
แล้วก็วันนี้พวกเราดีมาแชร์กันด้วยนะครับว่าพวกเราได้สร้าง
อืม
Growth Journal ขึ้นมา ซึ่งเป็นเครื่องมือสมุดบันทึกแล้วก็เป็นโค้ชส่วนตัวให้เพื่อนๆนะครับ เพราะว่าหลายๆคนเนี่ยส่ง message มาหาพวกเรากันเยอะเลยในการวางแผนเรียนต่อทำงานนะครับทำยังไงให้ได้เป้าหมายประสบความสำเร็จทำยังไงให้เติบโต
อืม ใช่
เราก็เลยได้สร้างเครื่องมือนี้เป็นโค้ชส่วนตัวให้ทุกคน ซึ่งเป็นเครื่องมือที่พวกเราใช้กันเองในการสร้าง build career ของพวกเราใน สิบ ปีที่ผ่านมา เดี๋ยวเราใส่ลิงก์ไว้ใน description ข้างล่างฝากเข้าไปดูกัน
ได้เลยค่ะเอิร์ธขอบคุณมากเลยนะคะ เพื่อนๆทุกคนที่ติดตามช่อง Young Journey ในวันนี้นะคะ ก็หวังว่าวันนี้เนี่ยเราจะเป็นแรงบันดาลใจให้เรามาเริ่มหรือว่าเขียน Journal ต่อๆไปกันนะคะ แล้วก็ฝากอย่าลืมอย่างที่เอิร์ธบอกลองติดตามตัว Growth Journal ด้วยนะคะ ในลิงก์ด้านล่าง แล้วเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันใหม่นะคะ ในวิดีโอถัดไปค่ะ ถ้าใครยังไม่ได้กดไลค์นะคะ หรือว่ามีคอมเมนต์อะไรต่างๆเนี่ยสามารถคอมเมนต์บอกพวกเราได้เลย แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในวิดีโอตอนหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ